อยากรู้ไหมครับว่าฝรั่งสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดถึงคนไทยได้เจ็บแสบขนาดไหน รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงมุมมองที่ฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเขามีกับคนไทยตั้งแต่สมัย 500 กว่าปีที่แล้วนู่น คือตั้งแต่ยุคสมัยพระชัยราชาธิราชนะครับ จนถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ายุคของรัชกาลที่ 5 นะฮะ โดยทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการหยิบรวบรวมจากบันทึกของฝรั่งชาวยุโรป 8 คนจาก 5 ประเทศนะฮะ ซึ่งจากคำบรรยายทั้งหมดเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของคนไทยไว้ประมาณ 10 ข้อฮะ แต่แบบมันก็ช่างเป็นข้อเสียซะส่วนใหญ่ซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าเราฟังกันเล่นๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็เป็นความคิดจากแค่ชาวต่างชาติประมาณ 8 คนนะเนอะเขาอาจจะไม่ได้มองเห็นประเทศไทยทั้งประเทศหรอก โดยแอดจะขอเริ่มต้นจากการแนะนำตัวละครฝรั่งทั้ง 8 คนก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนน่าเชื่อถืออะไรยังไง เริ่มจากคนที่โบราณที่สุดก่อนนะครับ คือตั้งแต่สมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช คนนี้นะครับเขาเป็นชาวโปรตุเกสมีชื่อว่านายปินโต ซึ่งทำหน้าที่เป็นทหารรับจ้างอยู่ในกองทัพของพระชัยราชานะครับ ในการรบที่ประเทศไทยนี้เนี่ยได้นำปืนใหญ่มาใช้เป็นครั้งแรก คนที่ 2 ก็คือหัวหน้าสถานีชาวฮอลันดาฮะที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตในสมัยพระเจ้าทรงธรรม มีชื่อว่าเซาเตน คนที่ 3 นะฮะ อันนี้หลายๆ คนน่าจะคุ้นชื่อดี ก็คือนายวันวลิตเจ้าเก่าที่ได้เขียนประวัติศาสตร์สยามแลนด์ตั้งแต่ช่วงอยุธยาเนี่ยให้เราได้เรียนกันจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาก็จะเป็นในยุครัตนโกสินทร์นะครับ นั่นก็คือทูตอังกฤษคนหนึ่งที่ได้เข้ามาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีชื่อว่านายกลาผักฮะ คือเอาจริงๆเขาชื่อว่ายอนคอร์เฟิร์ดแต่แบบคนไทยคงจะเรียกยากละมั้งก็เลยเปลี่ยนให้เป็นคำว่ากะลาผักไปซะเลย ซึ่งเฮียแกคนนี้นะครับเขาเป็นคนที่เขียนรายงานเจาะลึกทุกด้านในด้านของประเทศไทยจำนวนหลายๆ ข้อเลย แล้วก็ส่งให้กับรัฐบาลอังกฤษ นอกจากนั้นก็ยังมีนายมัลล็อกพ่อค้าชาวอังกฤษ นายมูโฮชาวฝรั่งเศส เซอร์เฮนรี่นอร์แมนขุนนางชาวอังกฤษ แล้วก็หมอกิจลับที่เป็นชาวเยอรมนีนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยมีดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะ คือพี่แกมาอยู่ประเทศไทยจนกระทั่งแบบคุ้นชินภาษาไทย แล้วก็ผลิตพจนานุกรมอังกฤษไทยเป็นฉบับแรกขึ้นมา ก็น่าจะพอเห็นได้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีดีกรีเป็นความที่เป็นผู้มีความรู้ทั้งนั้น ดังนั้นนะครับข้อความที่เขาเขียนมาเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมั่วๆขึ้นมาเสียทีเดียวหรอก ซึ่งในบันทึกเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีพูดถึงทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเมืองไทยนะครับ สรุปรวมๆมาได้ประมาณว่า แผ่นดินไทยนั้นแสนดีมีความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินแบบมากมายหาที่เปรียบเปยไม่ได้ ดังนั้นแผ่นดินนี้เนี่ยจึงเป็นที่หมายปองของชาวต่างชาติ เสียก็แต่มีคนไทยเข้าครอบครองอยู่ คืออะไรเนี่ยบักฝรั่ง เอาเป็นว่าเราก็ไปไล่กับรายละเอียดทีละข้อๆเลยดีกว่าว่าฝรั่งเขาเห็นอะไรกันมาบ้างทำไมเขาถึงได้มาเขียนอย่างนี้ แล้วในแต่ละข้อนะครับแอดก็จะมีคำจากฝั่งของนักวิชาการไทยไว้ด้วยว่าเขากล่าวกันยังไง ข้อเสียข้อแรกนะครับก็คือคนไทยเนี่ยมีความเกียจคร้านเฉื่อยชา อันนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า เขาบอกว่าคนไทยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเออระเหยลอยชาย วันวันหนึ่งนะก็จะมีแต่ความชิลๆไปซะส่วนใหญ่ ซึ่งสาเหตุที่มุมมองเขาอาจจะมองแบบนี้นะครับ นักวิชาการก็ได้บอกว่าเขาอาจจะเอามุมมองของฝรั่งเนี่ยมามองคนไทยก็ได้ คือพวกฝรั่งนะครับเขาก็จะพยายามถีบให้ลูกเนี่ยได้ไปสร้างเงินสร้างทองอะไรได้ตั้งแต่ตอนเล็กๆใช่ไหม หรือถ้าจะมองแบบคนจีนคนยวนนะครับ พวกนี้เนี่ยก็มักจะสอนลูกหลานว่าความขยันเป็นยอดของคนดีนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอผู้คนเหล่านี้เนี่ย มามองคนไทยด้วยค่านิยมแบบนั้นแล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมคนไทยเลี้ยงลูกแบบชิวๆก็เห็นว่าคนไทยนะครับเลี้ยงลูกให้ขาดซึ่งความขยันความมานะอดทน ก็เลยคิดว่าคนไทยนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ปลูกฝังค่านิยมอะไรแบบนี้มากพอควรหรือเปล่า ซึ่งไอ้ความคิดอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะพูดได้เต็มเต็มปากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหากเรามองชีวิตคนทำงานในสมัยนี้เนี่ยก็เรียกว่ายุ่งจนแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะ อันนี้แอดขอพูดถึงแค่คนกรุงนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด คือคนกรุงหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องทำงานหลังขดหลังแข็งฮะ คือต้องตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลย เพื่อที่จะดันด้นไปทำงานนี่แหละ เพราะว่าถ้าหากไปสายแล้วก็ถนนกรุงเทพนี่คือเหนียวยิ่งกว่ากาวอีกฮะ แล้วพอถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำงานจนกระทั่งถึงดึกบางทีเลิกงานก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย แต่มันก็จะมีคนไทยบางกลุ่มเหมือนกันที่บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยคนไทยก็มีนิสัยขี้เกียจมากขึ้น คือมีงานอะไรก็เกี่ยงหมดจนกระทั่งต่างชาติเขาเนี่ยได้เข้ามาแย่งงานประเทศเรานะฮะ ยิ่งบางสถานที่นี่คือเลิกงาน4 โมงครึ่งนะ แต่แบบ3 โมงนี่หยิบกระเป๋ามาแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ส่วน4 โมงก็คือถึงบ้านเตรียมตัวไปเที่ยวต่อแล้วอะอันนี้ก็พอมีให้เห็นอยู่นะฮะ แต่ที่อ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คือ ค่านิยมที่เขาบอกว่าคนอีสานนี่เนี่ยเป็นคนขี้เกียจ ซึ่งอันนี้ขอย้ำนะว่ามันเป็นความคิดของคนสมัยก่อน เพราะถ้าเราดูในสมัยนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วมั้ง เพราะจริงๆ คนอีสานนะครับแอดว่าน่านับถือกว่าคนกรุงเทพอีกนะ คือสังเกตได้ว่าจะมีหลาย ๆ ครอบครัวเลยเนี่ยพยายามดั้นด้นเข้ามาทำงานในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ ๆ นะครับ เพื่อที่จะส่งเสียเงินกลับไปเลี้ยงที่ครอบครัวต่างจังหวัดบ้างหนำซ้ำนะครับ บางคนนี่ก็แข็งขันกว่าคนกรุงเทพอีก ยกตัวอย่างอย่างเช่น พวกคนอีสานที่เขาไปทำงานตรงที่ที่มีเรือประมงอะไรแบบนี้ฮะ คือถึงแม้ว่าในโซนอีสานเนี่ยมันจะไม่ติดทะเลใช่ไหมคนอีสานเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าจะคุ้นเคยกับทะเลเท่าไหร่ แต่พอถึงหน้าที่การงานนะครับ คนอีสานจำนวนมากเนี่ยก็แห่ลงเรือไปทำประมงแบบไม่คิดอะไรเลย ถึงแม้บางคนเนี่ยอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นเสียด้วยซ้ำนะ แต่เพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัวครับ พวกเขาเนี่ยบางทีก็ลงเรือไปเป็นเดือนๆเลย แอดว่าไอ้ความขยันขี้เกียจนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของตัวส่วนบุคคลมากกว่า ไม่น่าจะเอามาตีความกันรวมๆได้ แต่เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกับเรื่องต่อมาเลยดีกว่าครับ คนไทยเป็นคนขี้ขลาด โดยเรื่องนี้นะครับฝรั่งเขาได้ตีความความขี้ขลาดออกเป็น2แบบก็คือแบบ1ขี้ขลาดแบบไม่กล้าสู้ไม่กล้ารบที่แบบได้กล่าวอยู่ในบันทึกของนายเซาเตนกับวันวลิตเจ้าเก่านะฮะกับความขี้ขลาดแบบที่2ก็คือขี้ขลาดในด้านสังคมจริยธรรมประมาณแบบพวกชอบเอาตัวรอดอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งไอการเอาตัวรอดแบบนี้นะครับนักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คนไทยนี้เนี่ยชอบประนีประนอมมากกว่าก็เลยทำให้แบบดูเหมือนไม่สู้ฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์เขาบอกว่าฝรั่งนี้เนี่ยอาจจะมองปุ๊บเลยเห็นว่าคนไทยเป็นคนขี้ขลาดเลยก็ได้ก็คือสมัยก่อนเวลาที่คนไทยเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยเข้าหาผู้ใหญ่อะไรก็ตามเราก็จะมีธรรมเนียมในการหมอบกราบงกงกงันงันไม่กล้ามองหน้ากษัตริย์เข้าเฝ้าฮะซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการให้เกียรติฮะ แต่พอฝรั่งมาเห็นอาการงกงกงันงันแบบนี้นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมคนไทยนี่แบบขี้กลัวเสียเหลือเกินนะซึ่งเรื่องนี้นะครับก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าบ้านเมืองของฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจะไปพบคิงพบควีนของเขานะครับเขาก็จะเดินดุมดุมดุมเข้าไปเลยครับมีอย่างมากก็แบบแค่ก้มโค้งคารวะอะไรแบบเนี้ย ส่วนไอ้เรื่องความขี้ขลาดที่พูดถึงสนามรบเนี่ย อันนี้คนไทยเองเนี่ยก็น่าจะพอได้ยินมาอยู่บ้างจากประวัติศาสตร์ตอนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะฮะคือที่ได้บอกว่าคนไทยเนี่ยไม่เอาถ่านจึงทำให้บ้านเราเสียกรุงอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าใครเคยไปอ่านพงศาวดารของฉบับพม่านะครับเขากลับไม่ได้เขียนไว้อย่างนี้เลยนะพงศาวดารพม่าเนี่ยเขาบอกว่านักรบไทยเนี่ยเป็นนักรบที่แบบมี skill มากซึ่งการต่อสู้ในคราวเสียกรุงครั้งนั้นเนี่ยกว่าพม่าจะตีเมืองแตกได้พม่าก็ต้องใช้เวลานานมากฮะ นอกจากนั้นมันก็ยังมีกรณีของพวกชาวบ้านบางระจันหรือว่าสงครามอื่นๆที่คนไทยเนี่ยอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาสู้รบแบบไม่เกรงกลัวนะครับ ยิ่งสมัยนี้เนี่ยคนไทยก็ว่ากันว่าน่าจะมีความไม่กลัวตายมากขึ้นนะ อย่างเช่นพวกกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มนะครับที่แบบนิยมขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันเข้าประตูนรกไป คือแบบขับด้วยความเร็วจนไม่นึกถึงความตายอะไรกันเลยมันก็มีให้เห็นอยู่ถมไป เรื่องต่อมาฮะคนไทยนั้นเป็นคนที่ขาดคุณธรรมไม่ซื่อสัตย์ เรื่องนี้นะครับมันก็มาจากบันทึกของคุณหมอกิจลับฮะไอคนที่ได้ทำพจนานุกรมฉบับอังกฤษไทยฉบับแรกนั่นแหละฮะโดยคุณหมอนะครับเขาได้บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวสยามเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะที่ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นชาวสยามสักคนที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้เลย อ้าวคุณหมอไงลูบหัวแล้วตบหลังแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ตบธรรมดาด้วยนะใช้กะละมังตบปากเลย เอาจริงๆเรื่องการขาดคุณธรรมและไม่ซื่อสัตย์นะครับมันก็มีอยู่ทั่วทุกประเทศนั่นแหละ ว่ากันว่าการที่คุณหมอเขาได้เขียนเรื่องราวราวกับว่าลากบุพการีออกไปตบกลางสี่แยกแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมาจากปมความหลังครับที่ว่าคุณหมอคนนี้เนี่ยเขาเคยเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยเสร็จแล้วเนี่ยก็โดนผู้ร่วมงานที่เป็นคนไทยฮะโกง พอเจอดราม่าอะไรหนักๆแบบนี้เข้าเนี่ยคุณหมอก็เลยรู้สึกว่าผิดหวังฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเอาประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมาเป็นการมองคนไทยทุกคนเลยซึ่งถ้าเรามองดูให้ดีๆในประวัติศาสตร์หลายท้องที่นะครับไอ้พวกขุนนางกังฉินอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละแบบพวกที่เข้ามาแล้วบอกว่าจะมาปราบคอร์รัปชันปราบคนโกงอะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายตัวเองก็โกงเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศอื่นนะเนอะ เรื่องต่อมานะครับฝรั่งเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าคนไทยนี่เนี่ยเป็นคนที่มัวเมาในการพนันแล้วก็เสพกามเป็นเลิศซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะเถียงยังไงเพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้บ้านเราเนี่ยแหล่งอาบอบนวดไนท์คลับคาเฟ่ KTV สตรีนุ่งน้อยห่มน้อยมายืนออยอยู่หน้าร้านเนี่ยมันก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปเลย ถึงแม้จะมีบางคนบอกว่าไม่มีก็เถอะก็ไม่รู้ว่าสายตาเขาอาจจะไม่ดีก็ได้มั้งครับ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยชาวต่างชาติสมัยนี้บางคนนะครับเขาก็มีมุมมองแบบว่าเมืองไทยเป็น Sin City เมืองบาปอะไรแบบนี้อยู่นะที่จะแบบมาเที่ยวเมืองไทยเพื่อจะหาผู้หญิงไปประดับประดาอะไรที่บ้านเขาแบบเนี้ย คือแอดเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบพ่อเขาเนี่ยไม่ให้มาเรียนที่เมืองไทยเพราะว่าเขากลัวลูกชายจะมาติดยา แบบคุณพ่อคิดได้เขาบอกว่าเขาได้ยินเรื่องข่าวของประเทศไทยนะว่าแบบบอลเบิร์นอะไรเนี่ยมีให้เลือกสรรกันเยี่ยงเคสโทรศัพท์เลย อันนี้ก็ไม่รู้จะเถียงอะไรนะครับเพราะว่าบ้านของเราเวลาจะลงข่าวเป็นตัวชูโรงของหน้าข่าวเนี่ย มันก็มักจะเป็นข่าวประเภทแบบเมียโหดกระโดดตบผัวเพราะว่าจับได้ว่าผัวมีเมียน้อย จับพระอาจารย์สมภารสึกเพราะไปสวีวีวีกับสีกาหรือว่าไปทลายบ่อนจับดาราหนุ่มชื่อดังอะไรแบบนี้นะครับคือก็ข่าวมันเป็นซะอย่างเงี้ยจะไม่ให้เขาคิดไปแบบนั้นได้ยังไง นอกจากนั้นยังไม่ได้พูดถึงเรื่องหวยใต้ดินหวยบนดินนะครับคือประเทศเราเนี่ยเรียกว่าเห็นเลขอะไรก็ไปตีความได้แบบนั้นหมดเลยก็ Amazing มาก ส่วนข้อเสียอีก3ข้อที่เหลืออยู่นะครับก็คือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่หยิ่งโลเลไม่แน่นอนชอบสอดรู้สอดเห็นซึ่งไอ้หยิ่งนี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะเห็นว่าชาติเรานี่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนกว่าชาติอื่นนะหรือว่าสมัยก่อนเขาหยิ่ง ส่วนเรื่องโลเลนะครับมันก็ไม่ได้มีการกล่าวอย่างชัดเจนนะครับว่าโลเลในแง่ไหนและสุดท้ายเรื่องการสอดรู้สอดเห็นอันนี้นี่แอดว่ามันแล้วแต่คนจริงๆอะ เอาจริงๆเรื่องการสอดรู้สอดเห็นมันก็เป็นนิสัยพื้นฐานของมนุษย์นั่นแหละ คือเผือกร้อนๆมันอร่อยนะจริงไหมเอาเป็นว่าพูดถึงข้อเสียกันมาเยอะละเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าชาวต่างชาตินี้เนี่ยเขาได้พูดถึงข้อดีอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าชาวไทยเนี่ยเป็นคนที่รักสงบครับไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับคนอื่นถ้าแบบจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามไกล่เกลี่ยยุติโดยที่แบบไม่ต้องลงไม้ลงมือกัน ข้อ2ก็คือคนไทยนี่เนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจจิตใจกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านศาสนาและความเชื่อนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าที่บ้านของฝรั่งนะครับก็จะมีอาการแบบก่อสงครามขึ้นเนื่องจากแค่ว่าเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าที่เขาเชื่อนั่นแหละก็เลยเป็นโบกที่ที่หนึ่งซะเลย และอย่างสุดท้ายก็คือคนไทยนะครับมีความพอเพียงที่อยู่ในจิตใจเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เป็นไงฮะ พอได้ยินข้อดีนี่น่าจะชื่นใจขึ้นบ้างไหม และเพื่อนๆหลายๆคนล่ะครับ เห็นด้วยกับคำที่ฝรั่งเขาพูดมาเพียงใด ก็คอมเมนต์มาบอกไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับผม และแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย